และมาถึงสเก็ตส่งท้ายไปที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ นี่คืองานประจำปีปิดทองหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ราชสโมสรนะครับ งานนี้ถือว่าเป็นงานช้างของที่นี่เลยครับ และเนื่องจากว่าที่บ้านแพ้วนั้นชาวบ้านปลูกผลหมากรากไม้เยอะครับ ของที่มาถวายหลวงพ่อก็เป็นผลไม้ท้องถิ่นทั้งนั้นเลยครับ ที่ขาดไม่ได้สำหรับงานนี้ก็คือการแห่เรือไปตามคลองดำเนินสะดวกครับ เนี่ยครับอัญเชิญนะครับหลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระประธานของวัด ลงเรือครับแล้วก็แล่นไปตามคลองดำเนินสะดวกให้ชาวบ้านสองฝากฝั่งคลองได้สักการะบูชา และเป็นความเชื่อของชาวบ้านที่นี่ครับบอกว่าขออะไรหลวงพ่อก็ตามแต่อย่าลืม ถวายท่านด้วยเสียงประทัดครับเนี่ยครับ การล่องเรือซึ่งเป็นพันๆลำนะครับ แล้วก็เสียงประทัดนั้นดังไปทั่วคุ้งน้ำจริงๆครับ มาดูครับจุดประทัดกันเยอะนะครับมืดฟ้ามัวดินด้วยควันดินปืนประทัดนะครับ และสิ่งที่ต้องมีทุกครั้งไปสำหรับงานนี้ก็คือการแข่งขันเรือสูบน้ำครับ และการเข้าชมนั้นจะต้องยืนให้ดีต้องรู้เหลี่ยมรู้มุมนะครับคนที่เป็นเจ้าถิ่นจะรู้ครับยืนตรงไหนดีครับแต่ว่าพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือรายนี้ครับคงจะเป็นคนต่างถิ่นดูนะครับมาจอดที่เรือกลับลำพอดีก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้โดนเข้าไปเต็มๆ นี่ก็ถือว่าเข้าข่ายไม่ดูตาม้าตาเรือครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสเก็ตข่าวครับ